เดลิไทยตะลุยไฟ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยปฏิโสธ คติวันนี้ คนผู้ไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญ ก็คือผู้ไม่มีศาสนา แม้เรื่องการแก้ไขเศรษฐกิจของคนใจดำอำมหิต ด้วยแบบวิธีเอาลูกไก่ไปทิ้งทะเล เป็นแสนเป็นล้านตัวนั้น จะมีผู้พูดถึงมามากแล้วปานใดก็ตามปฏิโสธก็ขอตะลุยไฟโมหะกองนี้ด้วยคน ก็คงจะรู้ข่าวกันทั่วทั่วแล้ว โดยไม่ต้องกล่าวสืบโยงถึงก็คงจะได้ เรื่องเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจกัน ด้วยการเอาลูกไก่ไปโยนทิ้งทะเลเป็นแสนเป็นล้านตัวกันในประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธแท้ๆ นั่นคือความล้มเหลวอย่างยิ่งของเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่ อันเป็นวิชาการที่ให้หลักการแก่มนุษย์ ก็หมายว่าเพื่อจะให้สร้างความเจริญแห่งความเป็นมนุษย์ให้สุดขีดในสังคมในโลก แต่มันเจริญอะไรกัน ในเมื่อไร้ศีลธรรมก็ปานนั้น ไร้ศักดิ์ภูมิ ขายขี้หน้าวิชาเศรษฐศาสตร์ก็เหลือแสนจริงๆ มนุษย์โลกที่สาม หรือมนุษย์ที่ยังเรียกเขาว่าชาวป่าเถื่อน เขายังไม่อำมหิตกันถึงปานนี้ เอาเถิด อะไรอะไรก็พอว่า แต่ที่มันน่าตระหนกเป็นที่สุดก็คือ อธิบดีแห่งกรมการศาสนาของประเทศไทย ซึ่งได้ชื่อว่าเมืองพุทธ ที่เริ่มต้นด้วยศีลด้วยธรรมข้อแรกแท้ๆก็ว่าปานาติปาตาเวรมณีนั้นสิ ช่างเผยวาจาประกาศภูมิออกมาได้ว่า การเอาลูกไก่ไปทิ้งทะเลทั้งเป็นสองล้านตัวนั้นไม่บาปไม่กรรมอะไรหรอก มันส่อลางให้เราตระหนักชัดว่า คนเอ๋ย จวนตัวแล้วหนาเพราะผู้นำผู้บริหารชั้นหัวหน้าของสังคมเมืองแท้ๆ กำลังนำคนเข้าไปสู่ความอำมหิตหายนะ ถ้าคนทั้งหลายไม่หันเข้าหาศาสนากันอย่างแท้จริงแล้ว ปฏิโสธมองไม่เห็นทางรอดของมนุษย์เลยจริงๆ ปฏิโสธ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด